5 สัญญาณต่อไปนี้ที่บอกได้ว่า คนที่คุณกำลังคบอยู่ เขาไม่เคยรักคุณเลย เขาแค่แกล้งรักคุณเท่านั้น 1. เขามักจะโกหกคุณอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นิดๆหน่อยๆ เขาก็จะโกหกคุณ และเมื่อเขาทำบ่อยๆ จนเป็นนิสัย มันก็จะกลายเป็นนิสัยติดตัวของเขาไปเลย ที่มันแก้ไขไม่ได้ และบางครั้งคุณก็รู้ว่าเขาโกหก แต่เขาก็ยังจะบอกว่าไม่ได้โกหก นี่แหละมันคือสัญญาณของคนที่ไม่รักกัน แม้แต่เรื่องเล็กเขาก็ยังโกหกได้ และต่อไปเขาก็คงโกหกคุณในเรื่องที่มันใหญ่ขึ้น สำคัญขึ้นจนคุณรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าเขาโกหกคุณ ไม่ได้รักคุณ คุณก็ควรถอยออกมาดีกว่า อย่าฝืนทนอีกต่อไปเลย 2. เมื่อคุณถามเรื่องสถานะ เขาก็มักจะเงียบ ถ้าคนที่คุณคบอยู่ เขาไม่มีความชัดเจนกับคุณ คุยกันมาตั้งนาน ยังไม่รู้ว่าเป็นแฟน หรือเป็นเพื่อน หรือเป็นพี่น้องกันแน่ สิ่งนี้มันสามารถตัดสินได้เลยว่า เขาไม่ได้รักคุณ ถ้าคนที่รักกันจริง เขาต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้ ไม่ปล่อยให้คุณมาถามเองแน่นอน ถ้าเขาบอกว่ารักคุณ แต่การกระทำมันสวนทางกันแบบนี้ คุณก็อย่าทนกับคนที่ไม่ใช่เลยดีกว่า เพราะถ้าคำตอบของเขามีแต่ความเงียบ แปลว่าเขากำลังเห็นแก่ตัว ความสัมพันธ์แบบนี้อย่ามีมันเลยดีกว่า 3. เขาจะไม่สนใจปัญหาชีวิตของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรมา เขาก็จะทำเป็นไม่สนใจ เพราะเขาไม่อยากรับฟัง และไม่อยากถามอะไรที่เกี่ยวกับคุณ และที่สำคัญเขาไม่เคยคิดจะช่วยเหลือคุณเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยแสดงความเห็นใจต่อคุณเลย และสิ่งเหล่านี้แหละมันได้พิสูจน์แล้วว่า คุณไม่มีคุณค่าในสายตาเขา เพราะถ้าเขารักคุณจริง เขาต้องอยากช่วยเหลือคุณ รับฟังปัญหาคุณ ไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายลำบากแบบนี้แน่นอน 4. ไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวคุณ ถ้าพูดกันตามตรงก็คือ เขาจะควบคุมคุณนั่นแหละ เขาไม่ให้คุณไปเจอเพื่อน ไม่ให้คุณกลับบ้านไปเจอครอบครัว หรือแม้แต่สิ่งที่คุณชอบ เขาก็จะไม่ให้คุณทำ แต่เขาจะให้คุณทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเขามากกว่า ถ้าคนรักของคุณมีนิสัยแบบนี้ เขาคือคนที่แกล้งรักคุณ เห็นแก่ตัว หวงคุณเอาไว้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า 5. เขาบอกว่าคุณคือปัญหาในชีวิตเขา แม้ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหน ถ้าคุณได้ยินคำคำนี้เมื่อไหร่ คุณควรจบความสัมพันธ์กับเขาทันที เพราะถ้าเขาบอกกับคุณหรือการกระทำของเขา มันแสดงให้รู้ว่าคุณคือตัวปัญหาในชีวิตเขา นั่นก็แสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้ว คุณไม่ได้มีคุณค่าอะไรอีกต่อไป เพราะฉะนั้นจงกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองดีกว่า รักตัวเองให้มาก และอย่ากลับไปหาเขาอีก ทางใครทางมันน่าจะดีที่สุด